Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ The Planet Crafter วันนี้เนี่ย ตามแผนของเรา ในเมื่อสถานที่พร้อมแล้ว ทรัพยากรพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเดินหน้าพัฒนาโลกนี้กันต่อ ขอไปดูซิว่าเราต้องพัฒนาอะไรบ้าง โฮม หลักๆคือค่าความร้อนกับความดันใช่ไหม ความร้อนความดัน biomass biomass เนี่ยให้เราไปปลูกต้นไม้ ความร้อนความดัน เดี๋ยวดูสิ ถ้าผมเอาฮีเตอร์ ได้อยู่ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ทำ explosive เยอะๆ แล้วก็ความดันก็ต้องเป็นเครื่องนี้ โอ้ อันนี้อลอยแบบน้ำแบบ อันนี้เปลืองอลอยว่ะ เดี๋ยวผมจะทำฮีเตอร์กันดีกว่า แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะไปเยี่ยม shelter สุดท้ายของ E-Crush ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะไปมือเปล่าไม่ได้ เราต้องเตรียมของไปด้วยดีกว่า ไอ้นี่ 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 6 สมมุติว่าผมถือไอ้นี่ไป6 ช่องกระเป๋าเราถือได้เท่าไหร่ 10 20 30 35 ใช่ไหม ถ้าถือไป6ก็ได้5ต้น 5 6 30 อีก5 โอ้ย ไม่ได้เว้ย งั้นก็ต้องแบ่งไปอะเฮ้ย ระหว่างทาง พวกแร่ดิบเนี่ย เราว้าไปเอาระหว่างทางก็ได้ สิ่งที่ผมต้องเตรียมก็คือปุ๋ย แล้วก็แบคทีเรีย sample แล้วก็ tree bark พวก alloy zeolite เนี่ยเราไปนั่นได้ เพราะฉะนั้นผมต้องเตรียม explosive powder แล้วก็แบคทีเรียปุ๋ย tree bark โอเค อะไรมาวะเนี่ย tree bark เนี่ยผมมีอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ ผมย้ายไอ้ตัวเนี้ยโดมเนี่ยมาไว้นี่ เพราะว่าถ้าไว้ตรงบ้านหมดอะมันจะกระตุก นี่เป็นไง เป็นโซนแบบว่า โซนแบบลุ่มน้ำอะ ป่าโกงกางประมาณนั้น <laughs> ดูดิ <laughs> เนี่ยโคตรดีอะ โอเค ให้มันผลิตไป เฮ้ย เจอมีเทน เอามีเทนไปด้วย ต้องถอนอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างอะ ไอ้นี่ใส่ tree bark ไปแล้วก็เหลือใส่ seed กับตัว mutagen ลืมไปแล้วเนี่ย ลืมไปแล้วว่าทำไง นี่ไง mutagen ผมเอาเครื่องไปตั้งอย่างเดียวก่อนดีกว่า หรือว่าจะเอาต้นไม้ไปอย่างเดียววะ ถ้าเอาต้นไม้ไป5ใช่ไหม 5 6 30 เอางี้ดีกว่าเนาะ เราไปทำแต่ต้นไม้อย่างเดียวดีกว่าเนาะ อีก5ช่องนี่ก็เป็นพวก oxygen พวกน้ำ พวกอะไรไป อาหาร พกติดตัวไป mutagen ทำไว้ หรือว่าผมจะทำเครื่อง ผมต้องทำเครื่องนี้เพิ่มว่ะ ไปเอาแร่ก่อน แร่แต่อิริเดียมเลย โอเคดี น้ำ3เครื่อง มันจะได้ไวๆ อัดเข้าไปเลย Research Start นี่ Research โอเค นี่ก็ไว้เนี่ยอ่ะ อันนี้ไปทำปุ๋ย tier 2เก็บมา อันนี้ก็ปุ๋ย tier 1เอาอันนี้ไว้กับมีเทนแล้วกันนะ เดือ เนี่ยปุ๋ย tier 2ผมมีเยอะแยะ สาหร่าย เอ้า สาหร่ายเดี๋ยวไปเก็บก่อน เราจะไปมือเปล่าไม่ได้ เราต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากอีครัสด้วย ไอ้นี่ผมก็ว่าจะปลูกเพิ่มอ่ะเนี่ยสาหร่ายเนี่ย เนี่ยดูดิ แค่นี้ยังไม่พอเลยอะ tier หนึ่ง tier หนึ่ง เก็บไว้ เอ้ยได้อีกชุดแล้วเนี่ยปุ๋ยอะ เก็บไว้ก่อนเผื่อทำแบคทีเรียเอ้ยผมต้องทำแบคทีเรียนี่หว่า เนี่ย ทำแบคทีเรีย sample ผมต้องปลูกเห็ดด้วยเนี่ยทำไอ้นักเก็ตเนี่ย ทะเลถลายอยู่เลย ผมจะไปทำไอ้นี่ถูกไหม ต้องไปเอาอลอย อลอยรู้สึกจะฝากไว้ข้างล่าง เอ้ยสาหร่ายหมดแล้ว <laughs> จะมีไหมเนี่ย เอ้ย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  ต้นเล็กๆก็เอามา <laughs> เนี่ย ต้นจิ๋ว เอ้ยผมจะทำอะไรวะทำปุ๋ย โอเค เอามาให้ได้10ถุง ไอตัวอย่างรากไม้นี่มันได้น้อยจังเนาะ มันน่าจะได้สัก 4-5 อันอะ ทำไมได้แค่2อันวะ แล้วก็ซีโอไลท์ต้องไปเอาที่เหมือง แวบ เอาแต่ซีโอไลท์มาก่อน ที่นี่มันมีตู้ไหม ไม่มีว่ะเดี๋ยวเอาเหล็กมาทำตู้ไว้ก่อน เอาในนี้มีด้วย ผมฝากไว้เหรอ เกือบจะกดย่อยไปแล้วเชียว ฝากซีโอไลท์ไว้ เอานี้มา ตู้เดียวพอ โอเค ไปหาอีครัสกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมเอาอาหารมา กลับไปที่บ้านก่อน กลับบ้านก่อน เอาอาหาร oxygen ไปด้วย โอเค let's go ไปที่ meteor อยู่ไหน meteor มาแล้ว มาแล้ว เพราะฉะนั้นผม ตรงกลางนี่จะปลูกดีไหม มันจะคุ้มไหมเนี่ย ไปปลูกรอบๆดีกว่าเนาะ อีคลาสอยู่ตรงไหน อีคลาสอยู่นู่น เอาตรงไหนดีวะ แต่ยังไม่ได้เอาเมล็ดมาใส่นะ ปลูกไว้ก่อน ไอ้ปักเสาไว้ก่อน เออเฉอะ นี่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดอยู่นี่ กว้างมากอะ นี่นะหนึ่งจุด นี่ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้แล้วกัน ห่างกันมากไหม อ๋อโอเคไม่มาก อะไรเนี่ย ก้อนหินเลย ดูด้วยนะเผื่อมีกล่อง ตรงนี้แล้วกัน ไกลจากอันเดิมไหมวะ นี่ มันก็ตรงนี้อ่ะ อีกต้นนึงก็บนยอดนู่นแล้วกัน ยังไม่พอเนี่ย ต้องมาอีกหลายต้นเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้ย กลัวอะไรล่ะ มี ไม่ต้องกลัว น่าจะไกลพอนะ ผมไม่อยากให้มันใกล้เกินไป เนี่ย มันมีก้อนวางอยู่วะ มีกล่องไหมเนี่ย เผื่อมีกล่องหลงอยู่ ตรงนู้น อ๋อ ตรงนู้นเป็นโซนไอ้นี่ไง Lost Shelter โอเค มองไม่เห็นเลยไกลจัด ไอ้หลุมนั่นก็ไม่เห็นหินปากถ้ำเลย เนี่ย ถ้ำพอซ่าตรงนั้นอะ อ๋อ ถ้าดูจากนี้ก็ได้อยู่นะ ระยะก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน กินน้ำ กินอาหาร ให้เรียบร้อย เฮ้ย oxygen กลัวจะไม่พอว่ะ ในน้ำจะมีกล่องไหมวะ แบบว่าผมอาจจะแบบไม่เห็นน่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ไหม ผมพลาดอะไรหรือเปล่าในน้ำเนี่ย มันมองไม่ค่อยชัดด้วยไง เผื่อมันมีหลุมอะไรอยู่ เปิดไฟฉายก็ไม่ได้ โอบอลเยอะมากเลยวะ เฮ้ย นี่ไง ในน้ำมีกล่องด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเค แน่ ใจถูกวะเนี่ย ที่มันดูในน้ำ เอาเหล็กไปทำตู้ไว้ดีกว่า เหล็ก เหล็กเว้ย เหล็กอยู่ไหนวะ ว้าย โห มือตื้อๆ มีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย Mining Speed Tier 4 ทอส อ๋อ ทอสเพิ่มมาใช่ไหม เฮ้ย สีแบบนี้ เออ สว่างขึ้นเยอะเลย ทำตู้ไว้1ตู้ก่อน แล้วก็เอาอะไรที่ไม่ใช้ก็ฝากไว้เนาะ น่าจะพอ ดีคลาสอยู่นู่น เนี่ย ถ้าผมจะมาข้างล่างนี่มันก็ไกลไปหน่อย ฟ้า เชลเตอร์ตรงนี้แล้วกัน ประตู หน้าต่าง โอเค เหลือซิลิคอนอันเดียว มันก็ทิ้งไว้ ถึงเวลาแล้ว เย้ มีทอสด้วย ผมต้องเอาเนี่ย โหมดนี้ไว้เนี่ย ดูว่ามันตรงไหนมันไอ้นี่ย่อยได้ไหม ทำลายได้ไหม เอ้ย นี่ไง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ย่อยอะไรไปไม่รู้ เฮ้ย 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 เก็บได้ไหม อ้าว ไม่ได้ นึกว่าเก็บได้ แม่งโคตรสว่าง อ้าว ก็เก็บได้นี่หว่า สว่างจัด ไอ้นี่มันพังแล้วมั้ง ไอ้เนี่ย ไอ้นี่เก็บไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเก็บได้ oxygen ใช่ไหม เออ เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมจะมองไม่เห็น แต่ถ้าใกล้ไปแม่งก็สว่าง ผมออกจากนี้นะ ผมจะไปทางซ้ายก่อนนะ นี่ย่อยอะไรได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ มาทางนี้ ย่อย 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 ไม่ได้ ประตูย่อยได้ ไปไหนวะเนี่ย จะสร้างอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ที่เราเปิดไว้ แสดงว่ามันทะลุถึงกันดิ เหมือนเป็นเขาวงกตอะ ดีครับ เพิ่งทำอะไรไว้เนี่ย อ๋อ นี่ไงจดหมาย ไหนขออ่านจดหมายหน่อย เฮ้ย ปิดกัน อ๋อ อันนี้ที่มันส่งย้อนใช่ไหม ส่งไปหลายฉบับมากอะ น่าจะเป็นเมสเสจขอความช่วยเหลือ เฮ้ย เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มีตู้ มีอะไรย่อยได้ไหม ไม่มี ตู้มีอะไร ตู้ก็น่าสนใจ โอเค ของเต็ม กลับก่อน กลับก็ต้องมาทางนี้ นี่ไง ผมว่ามันดูไม่อึดอัดเหมือนตอนสำรวจยานอะสำรวจยานอะโคตรอึดอัดเลย 2ใบไปเลย ปิดไฟฉาย เปิดไว้ทำไม ระว่าง เฮ้ย oxygen ก็เอาเยอะไป สัก2ก็พอนะ เมื่อกี้ผมไปทางซ้าย ถ้าไปทางขวาเนี่ย มันก็ไปได้เหมือนกันนะ โอ้ย เหมือนมันจะวนไปบนจบอะ ไปทางซ้ายดีกว่า เดี๋ยวจะงง ที่จำได้เนี่ยมีทางลงอีกนะ แต่มันอยู่ตรงไหน นี่คือจดหมาย อ่ะ อันนี้ไง นี่กล่อง เอามา อันนี้คือทางลง งั้นผมสำรวจชั้นนี้ก่อน ผมไม่มีผีโผล่มาใช่ไหม เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันทะลุตรงนี้ นี่ ย่อยไม่ได้ ทางนี้ผมเปิดอะไรไว้บ้าง นี่ไง มีจดหมายอีกว่า นี่คือที่เราเข้ามาได้ใช่ไหม มีตู้ อุ้ย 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 อ๋อ ย่อยไม่ได้ ขอดูที่กล่องก่อน โอ้ มีต้นไม้ด้วย ใช้ oxygen กินอาหาร ไหน ไหนสิ ว้าว โอเค เป็นจดหมายของ E-Class ใช่ไหม ส่งในปี 3041 บอกว่า ฉันใช้เวลากี่วันบนโลกใบนี้ ฉันไม่สามารถบอกได้อีกต่อไป ครอบครัวของฉันยังจำฉันได้ไหม ฉันคิดถึงพวกเขามาก ฉันคิดถึงทุกอย่าง ที่ไม่ใช่ก้อนหินสีแดงที่อยู่ที่นี่ มีใครรอฉันกลับบ้านไหม ฉันมีโอกาสได้ออกไปจากที่นี่จริงๆใช่หรือเปล่า ฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะเอาชีวิตรอด และฉันก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ บางทีความช่วยเหลือบางอย่างอาจจะมา บางทีพวกเขาอาจจะส่งทีมกู้ภัยมา ไม่มีทางที่ไม่มีใครตามหาเรา มองหาฉันด้วย E-Class โอ้ เหมือนกับ <laughs> โคตรสิ้นหวัง E-Class ต้องทรมานอยู่ที่นี่คนเดียว น่าสงสาร โอเค เดี๋ยวผมต้องออกไปกินน้ำว่ะ เดี๋ยวต้องออกไปกินน้ำก่อน ไอ้นี่เราย่อยได้ไหม ไม่ได้ ทางออก ทางออก เดี๋ยวนะ ทางออกอยู่ไหนวะ อีคลาสมันจะสร้างเขาวงกตทำไมเนี่ย นี่เหรอมั้ง อาหารหมดแล้ว ต้องเอา oxygen เดี๋ยวลงไปกินน้ำก่อน โว้ว เอ้ย พอดีว่า E-Class เขามาใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่เป็น closed beta ในช่วงที่ยังไม่ใช่ตัวเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้น E-Class ก็เลยยังไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทางลง ทางลงอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเจอตรงไหนวะ นี่มัน ตรงนี้มันไปทางขึ้นเนาะ ทางลง นี่หรือเปล่า นี่ไง ทำไม เอ้ย ประตูมันโผล่มาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ ผีหลอกแล้ว <laughs> ผีหลอก โอเค ลงมาข้างล่าง อ๋อ เป็นเตียงว่ะ ย่อยได้ไหม เตียงย่อยไม่ได้ ได้เพาซ่า1ก้อน เดี๋ยว มันสว่างอ่ะ เฮ้ย มีจดหมายอีกเหรอ ไอ้นี่ย่อยได้ปะ ไม่ได้ ไอ้นี่เก็บไปได้ ปุ๋ยเยอะเลย มันผลิตปุ๋ยแต่มันไม่ปลูกต้นไม้เลยนะ เพราะว่าผมมาเนี่ยไม่มีต้นไม้สักต้น โอเค ฉบับนี้ ก็ยาวเช่นเคย จดหมายฉบับนี้ อีคลัสเขียนไว้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันอยู่ที่นี่ตลอดไป ฉันพบน้ำแข็งพอที่จะทำให้ดื่มได้แล้ว และพืชที่ปลูกของฉันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ฉันประสบความสำเร็จในการตั้งแหล่งพลังงาน ด้วยแผงโซลาร์เซลล์เหรอ ไม่กี่แผง เพียงไม่กี่แผง และอย่างน้อยฉันก็น่าจะอยู่ได้อย่างสบายใจอ่ะ ฉันสามารถใช้ทั้งชีวิตของฉันด้วยตัวเอง คุณต้องการมีบริษัทเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เหรอ ฉันจะตายคนเดียว มีบางอย่างที่แปลกมากเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ ฉันไม่สามารถพูดได้ว่ามันคืออะไร แต่ยิ่งใช้เวลาที่นี่มากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งอยากจะอยู่มากเท่านั้น มันไม่สมเหตุสมผลเลย อีคลาสกล่าว โอเค สรุปว่าอีคลาสก็ยังมีชีวิตอยู่นะ จากจดหมายฉบับเนี้ย มีที่ให้ไปต่อไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดูก่อนว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ประตูมายังไงวะเนี่ย ผมไม่ได้รื้อเหรอ เฮ้ย ประตูมาจากไหน ผีหลอก มันมีไปต่อไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไปตรงไหนต่อหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ ถ้ามีมันก็ต้องมีพวกบันไดอ่ะ ไม่มีแล้ว โอเค ผมกลับ ออกทางไหน อันนี้เป็นโต๊ะทำงาน ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ คืออยู่ต่อไปใช่ไหม แล้วศพข้างบ้านเราอะ ศพข้างบ้านเรานี่ศพใครวะ จำไม่ได้ part ไหนสัก part หนึ่งที่เราไปเจอศพอยู่ข้างบ้านอะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูซิว่าศพข้างบ้านคืออะไร เอา oxygen ไว้นี่แหละ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยว เอ้ย อุ้ย อื้อหือ เอ้ย เดี๋ยว ชิบหายแล้ว เอ้ย จะตายดิน เอา เอ้ย ของอยู่ปะวะ เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ของยังอยู่ ของยังอยู่ เก็บ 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 โอ้โห เมื่อกี้หล่นลงมาตาย แท่ง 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 อันนี้อะไร โอ้ย เจ็บ เฮ้ย นี่อะไรวะ เหล็ก เฮ้ย อ๋อ ไออุกกาบาตเมื่อกี้มันหล่นลงมาใช่ไหม เฮ้ย มีกล่องด้วย เอ้า โอ้อลอยหายหมดเลยอะ โคตรเสียดาย เสือกหล่นลงมาตาย เดี๋ยว รีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อน ไอ้บ้าเอ้ย นี่ไว้นี่อะ เอาอะไรกลับไปได้มั่งวะเนี่ย อลูมิเนียมเอากลับไปด้วย เหลืออยู่แค่เนี้ย ดีที่ของสำคัญยังอยู่นะ โอเคกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน อะไรวะ หล่นลงมาตาย ที่จริงหล่นลงมามันก็ไม่ตายหรอกนะ แต่เลือดผมเหลือน้อยไง ไหนไปดูศพข้างบ้านดิ กินน้ำด้วย ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงแง่งไหนสักแง่งตรงเนี้ย เอ้ยชบ ไหนว่า ทางเข้าอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง เอ้ยเปิดไฟฉายด้วย นี่ไง ไหน อ๋อ นี่ของเสี่ยวแดน อันนี้คือคนที่มาจาก Lost Shelter ตรงโซนสีชมพูอ่ะ หมอกสีชมพูอ่ะ เนี่ย อันนี้คือเสี่ยวแดน แต่อีคลาสเนี่ย เรายังไม่พบศพนะ อาจจะเป็นเรื่องราวต่อไปอ่ะ หลังจากนี้ที่เขายังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามา เป็นอันว่าบทสรุปของ E-Class ก็อาจจะยังมีต่อไป เราไม่รู้ว่าทีมกู้ภัย หรือว่าเขามีชีวิตอย่างไรต่อไปนะ ทีมกู้ภัยมาถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะ หวังว่า dev คงไม่ทิ้ง E-Class ไว้เท่านี้นะ คงจะ จบเรื่องของ E-Class ไว้เท่านี้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะมาปลูกต้นไม้เพิ่มความร้อนความดันกันต่อไป เป้าหมายของผมในซีซั่นนี้เนี่ย เอาเป็นว่าจะจบที่อะไรเดียสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไหม เพราะว่าหลังจาก fish เนี่ยมันจะมีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ก็ part นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ติดตามกันต่อว่า part หน้าเนี่ยผมจะไปปลูกต้นไม้ที่ไหน สำหรับ part นี้ ไปก่อนดีกว่า ไปแล้ว สวัสดีครับผม